สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกลูกส่ง fill in แบบ1บาร์เต็มๆเลยนะครับ ลูกส่ง รูปแบบนี้นะครับผมไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผมมี4จังหวะนะครับจังหวะที่1และจังหวะที่3จะเล่นเป็นเขบ็ต1ชั้นนะครับผมแล้วก็จังหวะที่2กับจังหวะที่4เนี่ยจะเล่นเป็นเขบ็ต2ชั้นแค่นั้นเองนะครับ1และ1 2 3 4 1และ1 2 3 4 1แค่นี้เองนะครับผมแล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาลูกนี้นะครับไปปรับใช้ในกลองใบต่างๆนะครับผมนะครับได้เลยหรือเทคนิคต่างๆได้เลยนะครับลองดูแล้วกันนะครับผมจะลองตีรูปแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนใบเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงครับลูกทรงนี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆลองนำไปปรับใช้นะครับเปลี่ยนใบเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆนะครับผมสามารถนำไปใช้ได้ทุกแนวเลยก็ว่าได้นะครับลูกทรงนี้นะครับอาจจะเคยได้ยินในหลายๆเพลงด้วยซ้ำไปนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ